COVID-19 นะคะ เราต้องรอดค่ะ เม็ดเลือดขาวของเราเองนะคะที่เปรียบเสมือนทหารด่านแรกคอยสู้กับเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียต่างๆนะคะแต่ในบางสภาวะเนี่ยก็อาจจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยอ่อนแอลงนะคะเนาะปัจจัยต่างๆเหล่านี้ก็เช่นข้อแรกนะคะความเครียดสะสมนะคะช่วงนี้ทุกคนก็มีความเครียดค่อนข้างสูงนะคะเราก็ต้องพยายามที่จะผ่อนคลายด้วยการดูหนังนะคะฟังเพลงนะคะสวดมนต์หรือว่าทำสมาธินะคะเพื่อช่วยลดความเครียดนั้นลงนะคะข้อที่2นะคะก็คือเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะถึงเราจะเครียดแค่ไหนนะคะช่วงนี้เราก็ต้องพยายามพักผ่อนให้เต็มที่นะคะอย่างน้อยๆเนี่ยสัก 6-8 ชั่วโมงนะคะต่อไปนะคะข้อที่3นะคะก็คือ สูบบุหรี่นะคะหรือว่าการดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไปนะคะการสูบบุหรี่เนี่ยก็มีผลโดยตรงกับการทำงานของปอดเราอยู่แล้วนะคะที่ทำให้ลดการทำงานของปอดเราลงนะคะในส่วนของแอลกอฮอล์ก็เช่นกันนะคะซึ่งอาจจะเป็นตัวที่ช่วยลดภูมิคุ้มกันของเราลงช่วงนี้ก็พยายามลดลงให้มากที่สุดข้อที่4นะคะก็คือการออกกำลังกายค่ะแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะถูกจำกัดพื้นที่กันนะคะแต่ก็ยังพอมีกิจกรรมที่เราจะทำในบ้านได้นะคะเช่นการจัดบ้านนะคะทำความสะอาดบ้านนะคะหรืออาจจะเป็นลองเต้นแอโรบิกนะคะส่วนข้อที่5นะคะข้อที่5เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะในช่วงนี้เนี่ยหมอก็แนะนำว่าพยายามทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะทานให้หลากสีนะคะเพื่อร่างกายเราเนี่ยจะได้รับวิตามินนะคะแร่ธาตุแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆได้เพียงพอนะคะ ค่ะสำหรับอาหารที่มีประโยชน์นะคะก็ง่ายๆก็คือว่าเราต้องทานให้ครบ5หมู่นะคะแล้วก็หลากสีนะคะทีนี้หมอก็แนะนำง่ายๆนะคะอย่างเช่นสีเขียวนะคะก็ผักใบเขียวนะคะบรอกโคลีนะคะผลไม้ก็เช่นกีวีแอปเปิลเขียวเป็นต้นนะคะค่ะในส่วนของสีแดงนะคะหมอก็แนะนำเป็นสตรอเบอรี่ราสเบอรี่มะเขือเทศนะคะเป็นต้นนะคะส่วนสีม่วงสีต่อไปนะคะสีม่วงหรือสีน้ำเงินเนี่ยก็แนะนำเป็นบลูเบอรี่นะคะกะหล่ำปลีสีม่วงนะคะ สีต่อไปนะคะสีเหลืองหรือสีส้มนะคะก็แนะนำเป็นแครอทมะละกอนะคะแล้วก็ฟักทองนะคะ ส่วนสีสุดท้ายที่จะแนะนำวันนี้ก็คือสีขาวค่ะก็ได้แก่เห็ดนะคะหัวไชเท้ากระเทียมเป็นต้นนะคะ จริงๆแล้วนะคะทุกตัวที่หมอแนะนำวันนี้ก็มีประโยชน์ทั้งสิ้นนะคะแต่ถ้าจะให้เลือกสักอย่างหนึ่งเนี่ยมาใช้ในการประกอบอาหารนะคะวันนี้ก็ขอแนะนำเป็นเห็ดนะคะไม่ว่าจะเป็นเห็ดเข็มทองเห็ดหูหนูนะคะหรือว่าเห็ดหอมนะคะเพราะว่าเห็ดเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญนะคะแล้วก็ยังมีวิตามินแร่ธาตุต่างๆนะคะยังมีสารสำคัญต่างๆที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของเราด้วยค่ะส่วนวิตามินตัวอื่นๆนะคะที่ช่วยเสริมภูมิต้านทานของเราเนี่ยก็ตัวที่หาได้ง่ายๆเลยก็คือวิตามินซีนะคะอยู่ในผักหลากสีอยู่ในผลไม้รสเปรี้ยวนะคะวิตามินซีเนี่ยช่วยเสริมภูมิต้านทานของเราได้อย่างดีอยู่แล้วนะคะส่วนตัวที่2เนี่ยก็คือวิตามิน D Dog นะคะ D Dog เนี่ยสำคัญมากเลยนะคะในการที่จะช่วยทำให้ระบบภูมิต้านทานของเราเนี่ยทำงานได้ดีนะคะปกติแล้วเนี่ยเราก็ได้วิตามินดีจากแสงแดดโดยการสัมผัสแดดโดยตรงนะคะอาจจะเป็นแดดอ่อนๆตอนเช้าเย็นนะคะนะหรือว่าอาจจะอยู่ในอาหารนะคะเช่นนมไข่เป็นต้นนะคะสุดท้ายนี้นะคะหมอก็ขอเป็นกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะช่วยกันต่อสู้กับโรคโควิด-19 นี้ไปด้วยกันนะคะ